สนใจแล้วก็ติดตามฟังป้าโมนาอยู่ในสายฝอป้าโมนาก็จะเล่าในสายฝอของป้าโมนานะคะส่วนน้องวูดดี้แกอยู่ใน สายวาดรูปวาดภาพทุกคนสามารถเข้าไปชมน้องวูดดี้นะคะที่วาดรูปวาดภาพแล้วก็พาเที่ยวในประเทศไทยได้นะคะเนาะ นั่นแหละน้องเมย์เขาก็จะเล่าเขาเรียกว่ากิจกรรมของเขาในครอบครัวแล้วน้องเมย์เขาก็จะเล่าว่า เขาเรียกว่าประเพณีหรือว่า เขาเรียกว่ากฎหมายอะไรที่เกี่ยวกับสะใภ้ตุรกีน้องเมย์เขาก็จะมีเรื่องมาเล่าให้เราฟังนะคะส่วนป้าโมนาอยู่ในสายยุโรปอยู่ในสายเดนมาร์กป้าโมนาก็จะมาพูดมาเล่าในเรื่องที่ป้าโมนาได้ฟังได้ชมมานะคะเนาะ หลังจากที่ว่าป้าโมนาบอกว่าเมื่อกี้มีเรื่องสนใจเรื่องนึงคือเรื่อง ชาวต่างชาติที่ไปอยู่ในประเทศไทยนะคะ ที่ไปอยู่ในประเทศไทย ชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ไปอยู่จังหวัดนครราชสีมาเป็นชาวเยอรมันนะคะ เขาได้ไปสร้างวีรกรรมนะคะกับร้านหมอฟันหลายๆร้านเป็นสิบสิบล้านหรือว่าคือแต่ละคลินิกแต่ละคลินิกเขาไปสร้างวีรกรรมอาละวาดนู่นนี่นั่นนะคะป้าโมนาก็คอยติดตามข่าวว่าเขาจะเป็นยังไง แต่ป้าโมนายังไม่ได้เจอรายละเอียดที่เขาบอกว่าเมียเขามาพูดยังไงแต่ป้าโมนาฟังจากข่าวคือเขาก็บอกว่าเขาไปสร้างวีรกรรมคือไป มีปัญหาหรือว่าไปทะเลาะวิวาทกับ ทันตแพทย์นะคะหมอฟันเขาไปกัดปากหมอฟันนะคะเป็นรอยเป็นเขี้ยวเลยนะคะจนแบบ แบบไม่ค่อยดีนะคะ พอหลังจากนั้น 2-3 วันป้าโมนาก็คอยติดตามมาเรื่อยๆผลสุดท้ายพอวันที่3มีข่าวแต่เขาข่าวคนนี้ที่เขาออกมาตอนแรกๆเขาบอกว่าเขาเหมือนเขาป่วยตรงนี้นะคะป่วยตรงหัวเขานะคะ เขาก็เลยไปทะเลาะกับหมอฟันนะคะ พอเขาไปทะเลาะกับหมอฟันอยู่บ่อยๆจนต้องไปแจ้งความพอไปแจ้งความอีกไม่กี่วันต่อมาเราก็ได้รับข่าวว่าเขาตุยในบ้านเขานะคะเขาตุยในบ้านเขาแต่เดี๋ยวป้าโมนาก็จะไปฟังเห็นมี บางช่องเขาก็เอามาเล่าให้ฟังว่าเมียเขาเปิดเผยแต่เรารู้แหละว่าที่ข่าวบอกมาว่าเขาสมองไม่ค่อยดีนะคะ สมองไม่ค่อยดีแล้วเขาขาดยาแล้วเขาไปไปมามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเยอรมันนะคะเนาะอันนี้ก็คือข่าวที่หนึ่งที่ป้าโมนาได้ยินมาในรายสัปดาห์ที่12ตอนนี้อยู่ในสัปดาห์ที่13ของปี 2025 นะคะในต่างประเทศเวลาเขาจะนับวันนับเดือนปีเขาจะพูดเรื่องสัปดาห์กันนะคะสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4สัปดาห์ตอนปัจจุบันนี้ก็คือสัปดาห์ที่13ของปี 2025 นะคะเนาะพอมาสัปดาห์ที่12เริ่มต้นสัปดาห์ที่13ป้าโมนาก็ได้ยินข่าวอีกว่า ฝรั่งนะคะเมาอาละวาดแต่เราไม่รู้ว่าเขาเมาอะไรนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเขาเมาอะไรเขาจะเข้าร้านคาราโอเกะ ร้านคาราโอเกะเขาเห็นแล้วว่าฝรั่งคนเนี้ยมาในแบบไม่โอเคเขาก็เลยไม่ให้เข้าร้านเขาเขากลัวว่าจะไปมีปัญหาแล้วบางทีการสื่อสารมันพูดกันไม่รู้เรื่องนะคะ ผลสุดท้ายฝรั่งคนนี้เขาก็วิ่งข้ามถนนวิ่งไปวิ่งมาก็มี น้องที่ทำงานอยู่ในร้านคาราโอเกะตามข่าวนะคะเขาบอกว่าเขาก็วิ่งตามไปดูผู้ชายคนนี้ ฝรั่งคนนี้ว่าเขาจะไปไหนเขาก็เปิดโทรศัพท์ใน Google Translate ให้ผู้ชายคนนี้ดูแล้วก็จะยื่นให้ผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาจับโทรศัพท์เขาจะเอาโทรศัพท์ของน้องพนักงานร้านคาราโอเกะไปน้องเขาก็ไปดึงกระชากกลับมาแล้วรู้สึกว่าจะมีมารุมมาตุ้มกันอยู่ นิดนึงพักนึงนะคะรายละเอียดก็มีตามนั้นแต่ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็มีข่าวออกมาว่าผู้ชายคนนั้นชาวต่างชาติคนนั้น เสียชีวิตตุยนะคะแต่เดี๋ยวต้องมีการสืบอีกว่าเขาตุยมาจากเรื่องอะไรนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ฝรั่งรายที่2ของสัปดาห์ที่13รายแรกที่ป้าโมนาเล่าให้ฟังคือสัปดาห์ที่12ที่ฟังข่าวมาก็คือผู้ชายที่ไปทะเลาะวิวาทกับทันตแพทย์นะคะแล้วก็มีเรื่องมีราวกัดปากทันตแพทย์โน่นนี่นั่นตีทันตแพทย์โน่นนี่นั่นนะคะเขาก็ตุยในบ้านเขา นะคะ เป็นคน เขาไปอยู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวป้าโมนาจะลองพยายามหาข่าวเพิ่มว่าเมียของเขามาพูดว่ายังไงนะคะเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังแต่ป้าโมนาก็สงสัยนะว่าทำไมถ้าเขา สติไม่ดีนู่นนี่นั่นทำไมเขาไม่ปล่อยให้ทางประเทศเขาเป็นคนจัดการเนาะทำไมคือ พามาประเทศไทยแต่เรายังไม่รู้รายละเอียดเดี๋ยวป้าโมนาถ้ารู้รายละเอียดป้าโมนามาเล่าให้ฟังอีกทีนะอันนี้ผ่านไปแล้ว2เรื่องแล้วนะเรื่องฝรั่ง